สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา ดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ อ่ะ เรามาดูกัน คอนเทนต์นี้คือความในใจของเขา ความในใจ ลึกๆของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้คืออะไร คืออะไร มันคืออะไร สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ สวัสดี FC ละเริงระเริง เมื่อวานอาจารย์ไปละเริงมานะจ๊ะ เจอ FC ราศีเมษใช่ไหม FC ราศีเมษ ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณมากที่ทักทายอาจารย์นะคะ เมื่อวานนี้ขอบคุณมากสำหรับการต้อนรับน่ารักมากๆเลยอ่ะมาเรามาดูกันซิว่ามากันที่ธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะมาดูความรู้สึก ในใจลึกๆของเขาไม่ใช่ของคุณใช่ไหมของเขา ความรู้สึกในใจลึกๆของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้คืออะไร มากันที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อน มาดูความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเดทที่ผ่านมาของคุณว่าจะเจอความรักแบบไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะมาไฟได้แก่เมษสิงห์ธนู Queen of Swords ค่ะ Queen of Swords The Fool ค่ะ The Sun โอ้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  The Sun โดนแทงข้างหลังมาละจ๊ะโดนแทงข้างหลังมาหรือเปล่ายังแอบสืบแอบส่องเขาอยู่หรือเปล่า อ่ะเราไปดูเขาคนนั้นของคุณกันเขาคนนั้นของคุณ เขาคนนั้นสามดาบ สามดาบเป็นผู้ให้ King of Pentacles ค่ะ เจ็ดถ้วย Justice อ่ะโอเคมาไพ่ใบแรกของคุณเป็น Queen of Pentacles ค่ะ Queen ถือดาบก็ค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานขวานผ่าซากแต่มีความจริงใจนะคนแบบนี้คือความจริงใจมาเต็มล้นค่ะแต่ว่าอาจจะปากไวไปหน่อยหรือเป็นคนดูแรงๆแต่คนที่เป็น Queen of Swords เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้สมองมากกว่าใช้ใจแล้วก็เป็นคนที่ดูแรงๆแต่จริงๆอ่ะในใจลึกๆเป็นคนใจดีนะจ๊ะ The Fool มาบอกอะไรความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์โดนแทงข้างหลังมาโดนแทงข้างหลังมารู้สึกจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ ใครเป็นตัวเลือกคุณมีตัวเลือกหรือเขามีตัวเลือกความสัมพันธ์ที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราวาดวิมานในอากาศเราวาดสวรรค์ไว้เยอะเรามองความสัมพันธ์ที่ มันบอกไม่ถูกมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจทุ่มความรู้สึกไปมากขนาดไหนเราก็ไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับคืนมานะจ๊ะไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนคุณทักเขาก่อนคุยกับเขาก่อนห่วงใยเขา รักเขาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็ห่วงใยเขาใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเฉยชาคือความดูนิ่งๆคือการไม่แสดงออกมันมีสองประเด็นคนที่ไม่แสดงออกคือเขาไม่รักกับเขาแสดงออกไม่เป็นของคุณอยู่ในประเด็นไหนไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะมันมีการแทงข้างหลังกันด้วยไฟจ๋ามันมีการแทงข้างหลังกันมีคนแอบทำอะไรลับหลังเราย่องย่องอาจจะเป็นคุณก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะอาจจะเป็นคุณเองที่แทงข้างหลังเขาคือคุณอาจจะแบบ คืออาจจะมีคนคุยเยอะๆแล้วเขามาจับได้เขามารู้ทันอะไรแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไปได้ไม่สวยเท่าที่ควรมันไปได้ไม่สวยนะจ๊ะ คุณเองอาจจะมีครอบครัวแล้วคนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนคุณเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรดูเขาก็นิ่งๆนะคุณก็นิ่งเขาก็นิ่งต่างคนต่างนิ่งหรือต่างดูเชิงกันอยู่ก็เรียกว่าดูเชิงดูชั้นดูเชิงในความสัมพันธ์รักครั้งนี้อาจจะมีใครที่อยู่ในทะเบียนสมรสคาทะเบียนสมรสหรือมีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนก็เป็นไปได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูหงุดหงิดเขาเองหงุดหงิดหรือคุณหงุดหงิดก็ไม่รู้แหละแต่คุณเองเนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นอิสระอิสระในความคิดอิสระในการกระทำซึ่งตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคุณเองอาจจะมีเสน่ห์มีตัวเลือกเยอะมีความคิดเป็นของตัวเองอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ค่อยอยากจะไปเอาใจเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้ที่ใครคุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองทั้งหน้าที่การงานทั้งเงินทั้งชีวิตคุณมีความสุขได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปร้องขอจากคนอื่นไม่ต้องไปคอย พึ่งพิงจากคนอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะคุณเป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจอะไรควรอะไรรู้อะไรควรไม่ควรอะไรดีไม่ดีคุณรู้หมดนั่นแหละแต่คุณเป็นคนแข็งแต่จิตใจข้างในอ่อนแออ่อนโยนอ่อนไหวด้วยแหละนะจ๊ะคือทำเป็นไม่สนไม่แคร์ไม่มายไปงั้นแหละแต่ก็รักนะชอบนะต้องการนะแต่ไม่แสดงออกนะแล้วใครจะรู้นะ <laughs> อารมณ์นั้นหรือเปล่าอารมณ์นั้นไหมความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงานรุ่นเจ้านายลูกน้อง เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ แล้วตอนนี้ล่ะความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงแล้วตอนนี้ล่ะนิ่ง เหมือนใครจะอยากขอโอกาสจากคุณหรือคุณจะอยากขอโอกาสจากใครแต่มีใครบางคนอยู่ใน safe zone โฟกัสงานโฟกัสเงินหรือมีคนเข้ามาเรื่อยๆค่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย single mom single dad ได้ม่ายหรือไม่ม่ายก็ได้อารมณ์นั้น เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีคนเข้ามาไหมมีเด็กเข้ามาจีบไหมจ๊ะไฟจ๋ามีเด็กมาหยิบยื่นไมตรีแต่คุณอาจจะไม่อยากได้อะไรอีกแล้วคุณอาจจะอยากทำมาค้าขายทำมาหากินโฟกัสกับงานกับเงินคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณอาจจะดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องเอาความสุขของคุณไปฝากไว้กับใครก็เป็นไปได้นะจ๊ะโอเคไหมมา ไปดูซิว่า ไปดูคอนเทนต์ในใจลึกๆของเขา ในใจลึกๆของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้ไฟเมษสิงห์ธนู ใจลึกๆของเขาที่เขานิ่งเขาเงียบเขาไม่คุยเขาไม่พูดเขาไม่ง้อ อาจจะเป็นคุณก็ได้ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะจ๊ะไปดูใจลึกๆของเขาคิดอะไรต่อคุณณเวลานี้คะ เขาคิดอะไรกับคุณณเวลานี้คะ เขาเดินจากไปแล้วเดินจากไปแล้วตั้งนาน <laughs> เขารักคุณอะถามว่ารักไหมรักสิทำไมจะไม่รักไม่รักไม่เจ็บอะเดิน10 ดาวอยู่แบบเนี้ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือรักคุณและคุณทำให้เขาเสียใจเขามีความรู้สึกความคิดของคุณกับความคิดของเขามันเป็นความคิดคนละความคิด คุณอาจจะเกิดการทะเลาะกันด้วยคำพูดด้วยการกระทำด้วยวาจารักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักที่มีความแตกต่างระหว่างสถานะอายุ ฐานะวัฒนธรรมรักที่มีความแตกต่างระหว่างความคิดค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารักคุณนั่นแหละไฟเขารักคุณแต่คุณล่ะรักเขาหรือเปล่าถามตัวคุณดูซิคนนี้ขี้หึงขี้หวงนะแต่ว่าเงียบๆนิ่งๆหึงแต่ไม่พูดส่องแต่ไม่แสดงออกเขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเขารู้สึกถึงความรักเป็นผู้ให้ค่ะคนคนนี้รู้สึกถึงการเป็นผู้ให้แต่ก็อยากได้เป็นผู้รับเช่นเดียวกันเหมือนเขาความรู้สึกที่เขามีต่อคุณลึกๆคุณทำเขาเจ็บมากกันนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยเหมือนรักมากต้องการมาก เขาเรียกว่าคนคลั่งรักไหมเวลาเรารักใครสักคนเราก็อยากได้ความใส่ใจความดูแลเราก็อยากได้เราให้ความรักไปเราก็ต้องการความรักตอบแทนกลับคืนมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขารักคุณและคุณไม่รักเขาเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็คงไม่อยู่หรอกอาจจะอยู่กันมาเป็นเวลานานแต่ว่าอยู่ไม่ได้แล้วมีความรู้สึกว่าต้องไปแล้วต้องรู้สึกไปไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วน่ะอารมณ์นั้นนะจ๊ะ เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์รู้สึกว่าต่อให้ทำอะไรก็ตามหรือไม่ทำอะไรก็ตามเขาไม่อาจชนะใจคุณได้รักครั้งนี้ใครไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ใครไปขอพรกับพระพิฆเนศมาคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลอะไร The Devil ค่ะคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในรักซ้อนรักต้องห้ามตัวคุณเองมีเจ้าของหรือเขาเองมีเจ้าของก็ได้มีใครบางคนมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วและเป็นรักซ้อนเป็นรักที่แอบปิดบังซ่อนเร้นเป็นรักที่บอกใครไม่ได้เป็นรักที่อาจจะไม่ได้เป็นเขารักคุณแต่คุณอาจจะมองถึงความรักที่เป็นเซ็กเป็นความรักที่ความลุ่มหลงเป็นความรักที่เป็นกิเลสตัณหาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้ถามใจคุณดูว่ามันเป็นความรักหรือเป็นความหลงหรือความต้องการความอยากได้อยากมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ Two of Cups คุณรู้สึกดีกับเขาเขารู้สึกดีกับคุณนะจ๊ะเขาวาดหวังกับคุณไว้มากนะ เขาอาจจะมองคุณดีเลิศประเสริฐศรีมากเลยแต่สุดท้ายที่เขาได้มาเจอหรือพอสุดท้ายที่เขาเข้ามาอยู่ในสถานการณ์เนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บ เจ็บผิดหวังเสียใจทุกข์ทรมานเขาคนเราเขาบอกว่าคนเราเขาบอกว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามในชีวิตนะคะอย่าคาดหวังเยอะ มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นอย่างที่เราหวังได้ทุกประการเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักที่มีแต่ความเจ็บปวดเขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดจนทนไม่ไหวรู้สึกเหมือนรักที่ไม่เติมเต็มรู้สึกอยู่ไปก็ไร้บอยไม่ได้ตบไม่ได้แต่งไม่ได้ตั้งไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเขาเลยเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ค่ะความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารักคุณเขาถึงเจ็บถ้าเขาไม่รักเขาไม่เจ็บเขารักคุณเขาทำอะไรเพื่อคุณเขาทักคุณก่อนเขาคุยกับคุณก่อนเขาหวังดีกับคุณเขาเป็นผู้ให้เขาก็อยากได้รับเช่นเดียวกันนะจ๊ะไฟเมษสิงห์ธนู อ่ะความสัมพันธ์นี้ มันมีโอกาสไหมที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้อีกครั้งค่ะถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีมีโอกาสปรับความเข้าใจกันไหม กลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะอารมณ์ประมาณเหมือนมีคนฉลาดอยู่ตรงนี้ ถามว่าโอกาสมีไหมยากนะยาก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  มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีใครคนหนึ่งกำลังคิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่ออะไร เพื่อความรักแท้หรือแค่เหงารักแท้หรือแค่อยากต้องการกันและกันแค่นั้น และความรักที่เป็นความลับมันไม่ได้มีความสุขที่ยั่งยืนและถาวรและมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากกว่ามีความสุข มันเลยมีคนสักคนที่เดินออกไปไม่ว่าจะเป็นคุณที่เดินออกมาหรือเขาที่เดินจากไปก็ตามนะจ๊ะทุกๆทุกๆสุขๆประมาณนี้แต่ใครบางคนนั้นไปรักตัวเองแล้วค่ะไปอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัย9เหรียญคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาโสดสวยระรวยมากแพงมากดูดีมากมีสตังค์มากก็เป็นได้หรือเป็นตัวคุณเองก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ความรักไม่ได้หายไปไหนค่ะความรักไม่ได้หายไปไหนคุณยังอาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง อาจจะรู้ข่าวคราวซึ่งกันและกันอาจจะมีคนมาบอกในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะจ๊ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนมังกร มังกรมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะน้ำน้ำน้ำแล้วก็ น้ำมาเยอะนะเน้นน้ำมานะน้ำแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมเน้นน้ำกับเน้นลมนะจ๊ะไฟ นั่นแหละไฟมีถามว่าไฟดีกว่าไฟไหมมีค่ะมีเหมือนกันแต่น้อยน้ำหนักมาทางน้ำกับดิน น้ำกับลมนะจ๊ะโอเคไหม ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ดูเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูตามนั้นดูไปเถอะนะจ๊ะอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ทุกคนยืนหยัดอยู่ในความเป็นจริงต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรที่ perfect แต่เราทำทุกวันให้ perfect เราทำทุกวันให้มีความสุขได้ความสุขหรือความทุกข์อยู่ที่ตัวเราทำนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ให้อาจารย์ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ